สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆบ่ายนะครับบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรเมื่อวานนี้หลุดนะ เมื่อวานนี้หลุดลุยเลยล่ะหลุดกระจุยเลยให้4กับ5มา2 2 9กับ8 9 9 8นะครับหลุดเลยนะครับ4กับ5เลือกผิดทางครับวันนี้เอาใหม่นะครับสู้ๆนะใครเหนื่อยก็ให้พักนะครับใครเหนื่อยก็ให้พักนะ ใครเหนื่อยก็ให้พักอย่าดันทุลังอย่าพายเรือทวนน้ำนะครับโชคเรายังไม่มานะครับประมาณนี้นะ ครับ ลาวสตาร์เด่นวันนี้นะครับเด่นนะ1กับ2นะครับ1กับ2นะ1 2วินกับ5 6 8 9 0 5 6 8 9 0นะ1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1เอาไม่ใช่1 7 1 5 1 6 1 1 8 8 1 1 9 9 1 1 0 0 1นะครับ5 2 2 5 6 2 2 6 8 2 2 8 9 2 2 9 0 2 2 0นะครับ เราเน้นที่1นะ เราเน้นที่1นะครับ และอันนี้เน้นตัวท้ายนะครับ890นะเด่นนะส่วน5กับ6เป็นตัวรองนะครับ890ก็เด่นนะครับเด่น890ก็เด่นนะ ใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับมันก็จะมาตัวหนึ่งนะครับ890นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อน จดเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ 4 พฤษภาคม 2568 ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45 ครับ เด่น 1 กับ 2 นะครับ เน้นที่ 1 รูดวิ่งนะ 5 6 7 5 6 8 9 0 นะครับ ชุดวินนะ วินกับ 1 กับ 2 นะครับ 1551 1661 1881 1991 1001 นะครับ 5225 6226 822 เอา แปลง8228 9229 0220 นะ ส่วนเด่นอีกตัวก็ 890 นะ ใครชอบก็จัดไปนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ ครับตามนี้นะครับเด่นสุดนะ 1881 1991 1001 นะครับ ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45 ทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ